วันนี้ก็จะพามาดูนะครับ เครื่อง R15 นะครับ โอเวอร์ฮอนใหม่นะครับ กับระยะทาง 110,000 กิโลนะครับ อันนี้รถไม่ได้พังนะครับ แค่อยากถอดออกมาทำใหม่นะ เพราะว่าเนื่องจากรถกำลังเริ่มตกนะ อัตราเร่งเริ่มตกก็เลย ถือโอกาสโอเวอร์ฮอนใหม่เลย แล้วก็เจออีกหนึ่งสาเหตุก็คือซีลปั๊มน้ำรั่วพอดี น้ำเข้าเครื่องพอดีนะครับ ก็เป็นจังหวะที่ โป๊ะเชะกันเลย อันนี้จะเป็นลูกสูบนะ ที่ผ่านการใช้งานมา 100,000 กิโลนะครับ จะมีร่องรอย แต่รถไม่เคยน้ำมันเครื่องแห้งนะ แต่ว่า ก็ซัดเป็นประจำนะครับ ซัดที่รอบสูงตลอด อันนี้เป็นร่องรอยนะครับ แต่รถก็ยังขี่ใช้งานได้ปกตินะ ยังวิ่งได้ 130 สบายๆอยู่ แต่ว่ารู้สึกว่าอัตราเร่งแซงอะไรเงี้ยมัน ไม่ค่อยจี๊ดจ๊าดนะ ก็เลยถือโอกาสจะอัพเป็นลูก 60 มิลด้วย ประมาณนี้ครับผม